ผม หาลางเทื่อมันฮอดเขื่อนล่ะ <laughs> เออ เออ ช่วงระหว่างเว้าก็ยังถืกอยู่ครับ พุ้นน่ะ เอ้ย สะออนปลาอีเป็กครับผม เฮ็ดส้มเนาะ เฮ็ดส้มนะครับผม พุ้นน่ะ เออ จังหวัดที่อยู่ติดกันกับเขตชายแดนฝั่งลาวนะครับ อาจสิได้รับผลกระทบหนักแหน่จักหน่อยเนาะ ไฮ่นาบ้านผมก็มีน้ำพอได้ขังแล้วนะครับผม โอ้ย ช่วงมื้อหนึ่งอันอ่วมแฮง บ่มีน้ำครับผม แล้ง เดือนกรกฎานะครับ เกือบเต็มเดือนแล้วล่ะ น้ำบ่มี หัวก็มามีเดือนนี้แหละครับ เอา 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 ฮึบ ฮึบ บัดนี้ เคิ่งโลครับบัดนี้ โอ้ ปลาโตงามอยู่ครับ ปลาโตงามอยู่ นะครับ ประชาสัมพันธ์กันอีกรอบนึงนะครับผม ผู้ที่ติดตามอยู่ทาง YouTube เนาะนะครับ ผมก็มีช่องทางหนึ่งให้ติดตามนะครับ อยู่ทางแฟนเพจนะครับ Facebook ที่ได้เข้าติดตามกันเนาะ สองช่องทางครับผม ก็ลงคลิปคล้ายๆ กันนะครับ บางเทื่ออาจจะเป็นข่าวสารในเรื่องของว่าน้ำมาหรือจั่งใดนะครับ ก็สิได้บอกกันอีกเทื่อนึงครับผม ว่าเป็นจั่งใดเนาะ คลิป 5 นาทีช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้บอกแล้วครับ ว่าน้ำมันบ่หลายนะครับ น้ำมันบ่หลายก็เลยสิบ่ทันได้บอกนะครับ ถ้าให้น้ำมันขึ้นหลายกว่านี้ก่อนนะครับ น้ำหนนี้น้ำมันเร็วครับผม เกิดว่าผมแจ้งบอกไป ก็ใช้เวลาประมาณ มาเฮ็ดตอนเช้าเนาะ ก็สิใช้เวลาก็ลงประมาณช่วงบ่ายนะครับผม หาลางเทื่อมันฮอดเขื่อนล่ะ <laughs> เออ เออ ช่วงระหว่างเว้าก็ยังถืกอยู่ครับ พุ้นน่ะ เอ้ย สะออนปลาอีเป็กครับผม เฮ็ดส้มเนาะ เฮ็ดส้มนะครับผม พุ้นน่ะ เออ เห็ดส้มนะครับ เห็ดส้มกับเห็ดปลาแดกโตติ เขาเจ้าเอิ้น ปลาแดกโต ปลาแดกตอนติ
แบกไหวบ่ล่ะยูโร
โอ้ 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 ครับ โดด โดดแล้วครับ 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 โอ้ย พู้นน่ะ อย่างคักเลย อย่างคัก อย่างคัก ถ้าคน ลองซ้อนนะครับผม เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเป็นจั่งใด สามตัวครับ เอาเบิ่งตะกนดู บัดนี้เป็นจั่งใด ตะกนนะครับ ลองซ้อนเอา อึ๊บ บ้า สองตัว ปกติลองซ้อนบ่เป็นจั่งซี้นะครับผม ปกติลองซ้อนนี่ โอ้ย ได้หลายคัก คันบ่ว่าปลาแปบ บ่ว่าปลานี่เนาะ อึ๊บ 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 โดด โดด โอ้ย ตัวเดียว อันนี้ครับผมพักไปโดนเติบ เรือตะกนล่องไปวันหนึ่งกันครับผม ปลาก็หายไปนะครับบัดทีนี้เอาเบิ่งใหม่กัน มาใหม่ไป มาใหม่ไป มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว เอา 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 บัดนี้ เอา ดงแดง ดงแดง เริ่มมีเสียงแมง แมงง่วงติ ผมจำชื่อบ่ได้นะครับ แมงง่วงหรือแมงหยังบุ ฮ้องก็ตีได้ว่า 5 โมงแลงแล้วครับ 5 โมงหรือ 6 โมงแลงนี่ล่ะ <laughs> ผู้เฒ่าเบิ่งสมัยแต่กี้เนาะ คำว่ายามมื้อแลงนะครับ ปลาสูงถืกแน่ก็ยกดูแล้วครับผม นั่นล่ะมันค่อยได้ <laughs> โดด ออก <laughs> โดดออกตัวนึงครับผม ในเทลุงสองตัวครับ บาดแล้วเป็นโลมันก็มาแล้วเนาะ ฟาวครับบัดนี้ ฟาว โอ้ มีผสมกันไปเนาะ บาดถึก บาดบ่ถึก บาดได้เทื่อละตัว บาดเป็นกิโลก็มี ปีกายนี้นะครับ บ่ค่อยมีคลิปงมปลาเนาะ ปีกายหรือว่าปีนี้วะ <laughs> ปีนี้บ่ค่อยมีคลิปงมปลานะครับ เพราะว่าน้ำมันหลายนะครับ น้ำมันหลายแบบว่า มันบ่พอสิงมได้นะครับผม คือน้ำน้อยพู้นครับค่อยงมได้ แต่ว่าปีนี้นี่น้ำมันยังอยู่ในคลอง อยู่ในพองยังหลายอยู่นะครับ บ่คือซุปีที่น้ำมันน้อย เอา เอา เอาครับ เอา เอา มา โดดดีแต่ว่า ถืกดีแต่ครับเนี่ย เอ้ย มุมนี้แหม มุมนี้นะครับ ช่วงน้ำน้อยๆ เขาเจ้าว่าได้เป็นโลพู้นเนี่ยครับ อันนี้ว่าน้ำมันหลายซื่อๆ <laughs> มาบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม เพราะว่ามันแล้วแต่ละจุดแต่ละหม่อง ถ้าลางคนเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายนะครับ ตั้งแต่ไปซีดเบ็ดเพิ่นยังบ่ให้ถ่ายนะครับ <laughs> มันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับ ที่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ เอา สามตัวครับผม อันตัวคันเรือได้มาครับผม คันเรือได้กายแล้วแม่นโลดล่ะ เอา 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 โอ้ พุ้นน่ะ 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 โอ้ย พุ้นน่ะครับ แต่นะครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ